ทดสอบทดสอบ นับวันไม่ยิ่งแย่ เดี๋ยวค่อยหาซื้อใหม่แล้วกัน ยังไม่รู้จะเอาไมค์แบบไหน ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่เกม PokemonUnite ซึ่งตอนนี้ผม อ้าวผิดกิจกรรมอันไหนวะ อันนี้ ไปชันแบบทีม ช่วงนี้ผมจะค่อนข้างจะลงคลิปน้อยหน่อย เนื่องจากอยากจะหาเล่นเกมอื่น แล้วก็อะไรต่างๆบ้าง ซึ่งตอนนี้ผมก็นี่ผมอยู่ทีมสีน้ำเงิน <laughs> ซึ่งตอนนี้ ก็ชนะเรียกได้ว่า ขาดก็เกือบจะขาดลอยนะ คะแนน 333,083 835 ต่อ 214,924 ห่างกัน 100,000 กว่าเลย ซึ่งกิจกรรมก็จะได้เป็นพวกกรอบโปรไฟล์แล้วก็ ก็เรียกว่าอะไรพื้นหลังใช้พื้นหลังส่วนคนแพ้ก็ได้เหมือนกัน แต่จะได้แต่ไม่ค่อยสวยมาก ซึ่งอันนี้ก็ง่ายๆเลยคือ มันจะเข้าไปในเกมไปใช่ไหม มันจะมีการสุ่มโปเกมอนไว้มันจะแบบ ทุกตัวเลยอ่ะเราไม่มีตัวไหนแล้วมันก็สุ่มมาให้ ก็ถือว่าเป็นการทดสอบไปในตัว ถ้าคุณโชคดีนะ เอ้ยนี่ผมก็เล่นไปเยอะแล้วดูครับ 333,900 เอ้ยเพิ่มแล้ว เห็นไหมมันเพิ่มเรื่อยๆ อันนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เห็นไหมครับ อันนี้มันเพิ่มมาเรื่อยๆก็แบบมีคนเล่นเรื่อยๆนะคะแนน 300,000 กว่า ดูคะแนนที่ผมทำนะครับ 687 อุ้ย เยอะนะเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นนะ เล่นแค่เมื่อวานก็ได้ 687 แล้วก็ฟาร์มง่ายๆนะ พวกหลักพงหลักพันก็น่าจะได้ ถ้าใครขยันหน่อย แต่ผมไม่ได้ขยันขนาดนั้นนะ Battle Soul เอ้ยเดี๋ยว เซโจมาสเตอร์ ไม่อยาก ไม่อยาก เอาเขามาเป็นภาระ ผมนี่แหละจะเป็นภาระเขา อันนี้จริงก็นานนะ 50 วิโอ้ยเกือบ1 นาที ก็แข่งไปแบบ CC ประมาณนี้ มาดูผมจะได้ตัวไหน กิลการ์ดแล้วพอเข้ามาก็จะมีสุ่มฟรี1ครั้ง ซึ่งมันก็จะมีกิจกรรมแบบเพิ่มอันนี้แล้วนะ การสุ่ม เราจะสุ่มได้เยอะขึ้น ซึ่งผมจะเอากิลการ์ดนี่แหละ ของ ช่างแม่งเถอะแก้ไม่ทัน <laughs> พอกดมันเปลี่ยนของดีอะไรมันค้างทุกที โอ้กิลการ์ดเราเอานี้ความเร็วนี่หว่า ชิบหายแล้ว โคตรเฟี้ยว เสียงมันอยู่ในระดับไหนวะโอ้โหแรงจัง เท่านี้น้อง ดังหรือเปล่าไม่รู้ขอแค่พอเหมาะไม่ต้องดังมาก เกิดดีวะ ลืมบอกโหมดนี้มันก็จะลดเวลา delay ของ skill นะ ก็ช่วยได้มาก แล้วทำไมมาเรียนนี้กันหมดล่ะเนี้ย เห็นไหมแป๊บเดียวแป๊บเดียว สวยเลยเด็กกิลการ์ดผม ถ้าเป็นตัวอื่นเขาจะโกงกว่านี้ กบเขาน่าจะเอาอันนั้นมา ชุดโกได้ได้พลังปึ๊บเกือบ ที่ว่าแรกคุมก็แรกไว้ ผมจะเอาเป็นแบบนี้แล้วดูดเลื่อนมาด้วย กบคือมัน บาง ผมว่าไอ้เพื่อนเรามาลวดเอาตรงนี้แป๊บเดียวแป๊บเดียวเชื่อผมแป๊บเดียว โอ้โหเหรียญล่างกระดาษมีตัวเดียวนะ เดี๋ยวเอากบก่อน สวย โอ้ยเพื่อนนี่มึงบอกเลยคนเนี่ยปกติคนมันต้องมาเอาวันนี้ดิ บ้าเปล่า กลัวจะมา ราบ สวัสดี ปรึบปรึบขอมอน ตีไม่เข้าอ่ะบอกเลย เวลห่างเกินน้อง ฟาร์มเวลมาใหม่ แตกทุบปรึบ ปรึบ ผมว่าบอท กูว่าบอท ถ้าคนมันไม่น่าจะโง่ขนาดนี้มันควรจะใช้ skill แบบต่อเนื่องนะในการหนีเพราะว่ากาเบียสมันยังมี skill หนีเลย ไอ้นี่ไม่เนี่ย แต่ก็งานงัดนะ วิวดูสภาพผมนี้ครับ ท่านผู้ชมดูนะ ยูกาบอกเลยถ้าเล่นในหมวดนี้จะค่อนข้างโกงอยู่นิดนึงดู สบายอ่ะโอ้โหโอ้โหต่อเลือดแบบฟาร์มเลือดรัวๆอ่ะตีมาตีกลับไม่โกง เอาเดี๋ยวผมดูเลือดทีมันก็เกือบเต็มแล้วมันดูดได้เรื่อยๆเลย ถ้ากดตีทันนะหวังว่าจะไม่โดนสตันประมาณนี้ จะโอ้โห เราไม่ใช่อันตีครับเราจะปล่อยให้เพื่อนตายแล้วเราจะเป็นพระเอก ไม่ทัน ไม่เป็นไร เราอยู่ได้ทั้งวัน ไม่ตายง่ายเว้ยโทษทีไอ้น้อง แต่คนตีไม่เข้าเหมือนกันถ้าเราจะใช้ดับฟอร์มโล ชิบหาย ว่าจะเป็นตัวถ่วงทีไหมเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปช่วย ใจเย็นใจเย็นโอ้บูเรียนโอ้ใจเย็นกันดีว่า ไม่ได้อะ ชิบหายการช่างชิบหายการช่างชิบหายการช่าง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ตายเราไม่ตายทุกอย่างคือโอเค เฮ้ย ดูดูอุ้ยมันดูเลือดเหมือนกัน ดูเลือดเอาดูเลือดอ่ะดูฟันแม่งดิ เราไม่ยุ่งกับเขาแล้วกันนะ วาบ 7K เขาตึงเสียเวลาโคตรเยอะเลย ไม่ คิดว่าผมจะตายโง่เลย เหลียวไม่เห็นไม่เป็นไรผมมีตาทิพย์ ไม่สะทกสะท้าน รอบนี้ขอได้ตัวดีๆเธอโอ้ย เอ้ยดีอยู่แต่ลองสุ่มสักครั้งแล้วกันเผื่อได้ตัวไหนที่อย่างเช่นกบอะไรประมาณนี้เนาะ ไหว ไม่เลย ถ้ามีไอเทมลด cooldown ถ้าบวกเข้าไปเพิ่มยังบอกเลยจะโคตรโก ยกเลิกไอเทมก่อนโอ้ยกเลิกไปทันช่างแม่งเนี่ย ดูไอเทมที่ผมเอาไปสิ เอาเป็นไม่ต้องเลือกละ ของยังไม่อัพเลย ว้าวทีมผมมีคาปิคอนมาสเตอร์ อย่างน้อยผมก็ไม่แรงต่ำที่สุดแล้ววะ เย้เก้มากก็เท่ ก็เฟียวนะ ได้มาแล้ว ว่าแต่ battle มัน5 นาทีใช่ไหมโอเคเล่นอีกตาหนึ่งก็น่าจะได้อยู่ ทางไหน คุณบลับ ดู cooldown แป๊บเดียว บอกเลยเวล4ปั๊บไม่เวล4ครับผมพูดผิดเลยโอ้ แม่งเอ้ย เวล4แล้วครับจังหวะนี้ บอกเลยครับกดได้แล้วกดได้ก็บ้าแล้วทางนู้นจะกดเรามากกว่า รับตาเท่ๆครับบอกเลยครับว่าแรงมันกด ใครมา ปั๊บอีกทีหนึ่งสวยๆเน้นเราอย่าไปหวั่นครับเรานั้น skill แรงแถมมีผ้ากันหัวสู้ไหว ไหว เกือบแล้วแม่งเอ้ย ว่ะ <laughs> วิ่งเลยครับ เรา damage แรงจริงแต่ถ้าเลือดน้อยแล้วไปบวกกับตัวที่ไม่มี skill stun skill stun อะไรสักอย่าง หิวแสงเลยบูลินบูลินจะมาหิวแสงนะ เอาดิกูวัดได้นะ ถ้ายิงกูวัดได้นะเรื่อง damage วัดได้นะ วัด เกือบ วนน้ำมาแรงวนน้ำมาแรงแล้วผมฆ่าเขาได้ยังไง อุ้ยสวย ได้ตอนไหนวะ ไม่รู้อะ ขอไปก่อนแล้วกันไหวโดนแย่งโอ้โอ้กระตุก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  โอ้ ชีวิตมันอยู่ยาก พี่ นี่เนี่ยผมตกหรือเกมมันหรือโทรศัพท์ผมกากครับเนี่ย โอ้ชิบหาย มันยากเพราะอย่างนี้แหละครับ skill มันรัวแล้วแต่ยังไม่พอตัวนี้มาดันเป็น skill ที่แรงโคตรๆมัน ปั๊บ ไม่ได้แดก เฮ้ยอันนี้ไม่ไหวนะอันนี้ไม่ไหวนะ อันนี้ผมหมายถึงผมไม่ไหวนะ ว้ายวิ่งเลยบูลินมันหลับได้รัวๆถ้าเอาตามเทคนิคความเทพมันดันละมันดันละ ulti ไม่ได้แอบ บอกเลยถ้าภูรินเข้าระยะประชิดเมื่อไหร่ ตาย จะมาตัดสินกันที่ตรงนี้แหละ ทุกคนมี ulti พร้อมไหมไม่พร้อม ไม่เป็นไรโถมันให้ยับ เอาใส่มันให้ข้างนึงเลย เย็ดเคกูชนะว่ะ ขอโทษกูพูดผิด อย่าไปสน ชุดโกเลย โอ้มึงมีแค่นี้กันเลย ภูรินสวัสดีจ้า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  แอบเอาเบอร์รี่เราเลยจ้า อย่าฟันจะหลับรัวๆเลยจ้า คาบิก้อนเหรียญบนงั้นหรือ งั้นเอาเป็นกลเลย ปึ๊บปึ๊บโอเคได้คูณ2พอดี ดูคูณ2เป็น100น่าทางนั้น อาจจะยังมีพลิก ว้ายภูรินมา ล็อกมันไว้อย่ามันสตันสวย ภูรินมันมาแล้ว คาบิกอน คาบิกอน อนาคตของชาติ มันหิวแสง flicker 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 โอ้ ดูมันดูมัน วับ คาบิกอน แปะ ป้องกันเลย ถ้า10 วินี้ยังมีโอกาสพิชนะอยู่ ขอแค่เนี้ยป้องกันเราไม่แตก แตกไปแล้วหนึ่ง อย่างน้อยก็ชนะถึงเราจะไม่ได้ MVP แต่ก็ร่วมมือกัน ไปดูอีกตาดีกว่า ได้บวกเท่าไหร่ น้อย มันจะบวกเยอะบวกน้อยก็แล้วแต่นะ ก็แล้วแต่ว่าคะแนน MVP อะไรนู่นนี่หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจไม่ได้อ่านมา อุ้ยดีนะเมื่อกี้เกมไม่ดีดเพอกดเข้าผิดอ้าวครับพี่ก้อนไม่ดีรีแม่งเลย โอ้ ไม่ดีรีอีกครั้งหนึ่ง ลูคาเรโอไปเซตนี้แล้วกันพอได้เอ้ยเมื่อกี้ไม่ผมปัดขวานิดเดียวแม่งมาดีเข้าฮอตสปอตอีกแล้ว ดีนะมันไม่ดี เดี๋ยวเราจะเล่นสายไหนดี เอาสายวันพันนะเอาไปเลยเซนในเราไม่สน ปรับใช้ skill ไปไม่ต้องคิดมากหรอกเอาเป็นสายนี้แล้วกันไม่ได้เล่นนานละ ไว้เกือบกูอุ๊ยเปล่า ดีเลย2 วิรู้งี้ผมเอาวันพันน่าจะดีกว่า skill มันจะใช้ได้ดีในเมื่อเรานั้นโดนศัตรูเต็มๆและศัตรูต้องมีจำนวนมากด้วยถ้าอยากจะดับโกงๆดักรอโหลดตอมเลยหรือ นี่ผมยังไม่มากเลย อย่างน้อยเสื้อไหนก็เลือกสายไปนั้น ปึ๊บ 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 คือต่อ skill ยากตัวนี้ออกเลยเกือบละเกือบโดนล่าละ ตัวนั้นเสื้อไหนแต่เราช่วยไม่ได้มากดูเวลเราสิ ปราบ ได้ละได้ละ มันต้องคู่กับโครงกระดูกไม่งั้นไม่ไหวไม่งั้นไม่ไหวจะเอาเบอร์รี่ก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้าดูเลือดยัง combo ง่ายกว่านี้ แต่อย่างน้อยก็หลบ skill มันได้แล้ววะ skill เชี่ยนี่ ไม่ประมาณนี้ ไหว ไม่ประมาณนี้แหละ มันสำหรับการหลบ skill เพราะ skill แช่แข็งหรืออะไรต่างๆโดยเฉพาะปั๊บประมาณนี้ ถ้าพูดถึงความพิ้วเหรอ <laughs> มาฟ็อกซี่อีเชียนี่ ถ้าพูดถึงความฟิวผมไม่ไหวจริงๆ เสือนายโอ้ยผิดตัวเสือนายผิดตัวเฮ้ยมึงไปกะ เสือนายก็ช่วยผมไม่ทันจะโดนงั้นไหม แหวนว่าแล้วจะผลัก นี่คือ step เขาอย่างแรกเลยผมต้องออกรากฐานนิดหนึ่งไม่งั้นโรตอมันเข้า ปั๊ม มึงกล้าเลย มา ทีมเราตายหนึ่งทีมเขาก็ตายหนึ่ง เอาไงดี เฮ้ย ปึ๊บอุ้ยไม่ทัน ชิบหาย เฮ้ยชิบหายโอเคขอบคุณมากแมวมด ไม่โดน สุดตีเลย เฮ้ยโอ้โหเกือบ สวยเราถ่วงเวลาครับนี่คือแผนเราครับโอ้โหตายเขาจะมาเอาดับชุดดับเบิลเท่ๆงั้นเหรอ ผมนึกว่าเนี่ยผมช้าโอ้ยเกือบ <laughs> วาดยังไงให้โดนก็วาดอย่างนี้แหละครับ เฮ้ยนึกว่าสื่อในทีมเขาตกใจ กดครับกดครับถึงเลือดเราจะน้อยอะไรก็น้อยเราจะกดครับกดเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เลี้ยวไม่เห็นไกล มาฟ็อกซี่งั้นเหรอถอย ถอยโอ้โหเครื่องกู มันกบถ้าลูคาริโอถ้าพูดถึง skill จุกก็ดีนะถ้ามันไม่ใช่ skill ล็อก วับ เฮ้ยยุกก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 ก ก สวย การนี้ก็น่าจะชนะอยู่มั้งเป้าบนเรายังไม่แตกเลย ห่างเยอะอยู่ถึงแม้ผมจะไม่ได้ MVP ก็เถอะเถอะ บวกน้อยนะถ้าไม่ได้ MVP นะ ดูมันบวกให้เราสิ48